สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกันตอนค่ำๆเนาะครับ ตะเว็นสิตกดินอีกแล้ว <laughs> พอดีมันว่างเนาะครับก็เลย อยากมาเว้ามาจากับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พายุเข้าเนาะครับตกมาตั้งแต่ มื้อก่อนพุ่นแล้วก็มาตกเมื่อคืนนี่ก็มื้อนี้ก็ตกเบิดมื้อเลยครับหัวเกษียณ เริ่มงาดวัง บ่ายโมงมาเนี่ยครับ พอดี ฝนตกมากอะต้นไม้ต้นไหลก็รู้สึกว่า ชุ่มฉ่ำเขียวชอุ่มดีขึ้นเนาะครับเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสวนป่า <laughs> ป่าน้อยๆของผมนี่แหละครับว่าในสวนป่าผมนี่ มีหยังแหน่ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง ที่เราเห็นข้างหลังผมนี่ก็เป็นต้นแค่เนาะครับแค่หน้า ปลูกไว้ตั้งแต่ เดี๋ยวกลับกล้องดีกว่านะครับ ครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นต้นแค่หน้าเนาะครับนี่ปลูกไว้สองปีแล้ว ท่วมหัวแล้วครับอืม ผมปลูกไว้อยู่นี่ห้าต้นเนาะครับนี่ เป็นแถวอยู่นี่แหละครับเป็นระเบียงเรียงกันอยู่นี่แหละ ต้นแค่หน้าผม กล้าไว้ผมไปขึ้นเอาหมากมันไหมครับมากะ ผมนึกว่ามันสิบ่ เกิดดีปรากฏว่าเต็มถาดผมเลยเออเบี้ยมัน กับ แบ่งปัน หมู่พวกแน่หลายคนอยู่ครับที่แจกจ่ายเพิ่นไปปันเพิ่นให้เพิ่นไปปลูกน้ำ ต้นนี้ที่มันเตี้ยกับโมนี่ย้อน <laughs> แม่บ้านไหมครับ เครื่องตัดหญ้าตัดโอ้ยส่วนมันสิฟื้นขึ้นมาได้ของเขาไปสองเมตรแล้วของเจ้าของของกะจิ เพียงแอว นี่ก็คือ สวนป่าของผมเนาะครับ สิเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่านี่มันสิเป็นต้นคูนเนาะครับผมปลูกเลี้ยงกันพูนไปสุดข้างพุ่น แล้วก็ข้างนี้มานี่มานี่ก็สิเป็นต้นคูนคือกันเนาะครับนี่ ผมกล่าวว่าผมสิเฮ็ดเป็นอุโมงค์ต้นไม้เนาะครับแต่ว่าเฮ็ดเป็นอุโมงค์ดอกคูนหม้องเนี่ย ถ้าถึงช่วงมันออกดอกมานี่มันก็สิมีดอกให้เฮา <laughs> ได้เบิ่งได้แยงเนาะครับอืม เป็นการออกแบบพื้นที่ ให้มันได้พักผ่อนไปในโต ที่เหลียวเห็นแสลมดำๆอยู่นี่แม่บ้านปลูกผักกาด ที่เอาคุ้มไว้จั่งซี้บ่แม่นอิหยังเด้ครับบักหอยโอ้ยบักหอยนี่อยู่นี่แห้งขนาดเลยครับ หลายขนาดเนี่ยกะว่าเฮาปลูกอิหยังไว้ถ้าเฮาบ่เอาแนวคุ้มเฮาป้องกันไว้จั่งซี้กะว่า ตื่นมา <laughs> อ่อนมื้อเช้ามานี่เหลือแต่ตอ <laughs> บักหอยเยอะเลยครับบักหอยบักหอยทากก้นแหลมๆกับบักหอย บักหอยเลียน้อยเนาะบ้านเฮาเอิ้นบักหอยเลียหน่วยน้อยๆมันเป็นหยังมาคือมาแพร่แถวบุอยู่เนี่ย ส่วน หันมาทางนี้ก็เป็น ข่า ปลูก แกมกับป่าเนาะครับปลูกซับระหว่างแถวของป่า ที่ผมปลูกไว้ เป็นข่าแม่บ้านก็เอา บักอื้อ มา เป็น พืชเถาเนาะครับพืชสันล่างหมู่เนี่ยไว้ปกคลุมหน้าดินอืม บ่ว่าสิเป็นฟางห่มดินแล้วเฮาก็ยังสิมี พืชเถาที่สำหรับคลุมหน้าดินนำเนาะครับเป็นพวก เผือกพวกมันพวกบักอื้อบักแตง ผมลืม <laughs> รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอืม ผมเอาผักหวานมาลงแล้วล่ะครับนี่ ที่เฮ็ดไว้จั่งซี้ก็คือป้องกันบักหอยกับ ขี้กือเนาะครับมันสิมากัดเลียกินในผักหวานก็เลยต้องป้องกันไว้ ขวดเฮาก็มีบ่อึดเนาะครับวิธีป้องกันเฮาก็หา จากวัสดุง่ายๆเออมาไว้สำหรับป้องกัน นี่ที่เป็นบักพริกขี้หนูสวนที่ผมปลูกมื้อนั้นล่ะครับนี่ ป้องกันไว้ตอนนี้ก็เริ่ม ก็เริ่มสิทะลุขวดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ถือว่า งามไว้อยู่ นี่ <laughs> เจ้าของเพิ่นหากินกันบ่ป้องกันไว้นะเสร็จแล้วเพิ่นเนี่ยหากินเก่งขนาดเลยเนี่ย <laughs> สิพามาชมป่านี่ก็เป็นต้นมะฮอกกานีผมเนาะครับนี่ สูงเริ่มงามแล้วล่ะครับ ต้นยางนาผมก็เริ่มสิใหญ่ขึ้นมาแล้วล่ะนี่ คือ ช่วงนั้นยางนาผมหาบ่ได้เนาะ ผมหาได้แต่พวกนี้พวกสะเดา สะเดานี่ก็หาได้ง่ายอยู่ จังเป็นต้นสักจังซี่ต้นสักนี่ผมซื้อ ผมซื้อเอาก้าละสิบบาท ช่วงนั้นบ่ทันได้มีหม่องสิไปหาหมากมันมาเพาะกล้าเนาะครับ แต่ว่าตอนนี้เห็นแล้วล่ะหมากมัน <laughs> เดี๋ยว รอให้มีโอกาสหมอๆก่อนสิไปหาเก็บเอามากาไว้อยู่ สวนป่านี่นี่ผมก็เติมไปหลายอย่างแล้ว บ่ว่าสิเป็น ข่าเป็นผักหวานเป็น บักอื้อ หันมาทางนี้ก็สิเป็น มะเขือ มะเขือก็เริ่มเป็นดอกเป็นหมากแล้วครับ ปลูกไว้สับกับ ร่องป่า งามดีอยู่ครับ แต่ว่า ผมไม่ยางเบิ่งวังหัน มีหนอนมาจอแล้วบักเขือก็ได้ <laughs> โอ้ เอา จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ แต่ว่าคือสิบ่ใส่สารเคมีเพราะว่าเฮาก็กินอยู่คือกันมันเป็นอินทรีย์เลยเนาะครับ อืมมะเขืองามดีอยู่ครับ แปลงนี้ก็เป็นแม่บ้านหว่านผักซีไว้เนาะครับ ผักซีนี่ต้องค่อย หว่านอยู่เรื่อยๆเพราะว่ามันทยอยถอนเก็บไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ พูนแปลงยาวไปฮอดพุ่น สับกับต้นไม้เนาะครับ ไปทั้งนั่นก็เป็นป่าตะไคร้ผมที่ผมมาตัดมื้อนั้นล่ะครับ ยังหลายอยู่ตะไคร้ ขุดออกก็ปลูกไปน้ำอืม อันนี้ก็เป็น ผักกาด <laughs> อันนี้เป็นคะน้า รู้สึกว่าสิบ่สำเร็จแล้วครับเพราะ คะน้านี่มัน มันเป็นจังไดบ่มันปลูกยากยากยามนี่ไหมครับอืม อันนี้ก็เป็นบักพริก บักพริกสันล่างนั่นก็เป็นหอม <laughs> เก็บหอมออกแล้วก็สิแม่นเก็บบักพริกต่อนะครับ เฮ็ด ให้มันได้ประโยชน์สองอย่าง เป็นการ บริหารพืชสองชั้นเนาะครับ ทั้งนี้ก็เป็นบักพริกคือกัน ต้นมะฮอกกานีนี่รู้สึกว่ามัน สิถือกันกับดินอยู่หน้าผมอยู่สูงขนาดเลยครับนี่งามต้นไม้ หันไปทางใดก็จะมีต้นไม้ของผมปลูกไว้ อันนี้ผักหวาน พี่เลี้ยงก็คือ ต้นแดงครับเนี่ย ต้นแดงนี่มันมันบ่งามแต่ว่าลางต้นมันก็งามอยู่แต่ว่าต้นนี้มันสิบ่ค่อยงามปานใด ให้มันอยู่คู่กันเนาะครับพี่เลี้ยง อันนี้เป็นต้นดูต้นดูก็งามไว้อยู่ครับ นี่ ผักหวานคู่กับต้นแดงมันแตกหักยาวแล้วครับผมก็เลยเอามาลงพอดีมื้อนั้น บ่ได้เตรียมตัว มันฝ่าวหลาย <laughs> นี่ก็เป็นภาพรวมของสวนป่าของผมเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องถ้าขุดโคกหนองนาแล้วก็ให้ปลูกป่าน้ำเด้อครับเด้อเพราะว่า มันสิเป็นประโยชน์สำหรับเฮาล่ะครับ ในมื้อข้างหน้าเฮาก็สิได้เติม สิ่งต่างๆลงไปเนาะครับ เออลืมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันหนึ่ง นี่อยู่ เงาต้นไม้ผมสิเติมดอกกระเจียวไปน้ำเนาะครับผมสิใส่ดอกกระเจียวเข้าไปพร้อม นี่ นี่จังต้นนี่มันออกดอกแล้ว อืม เริ่มทยอยออกดอกแล้วนี่ อืม เต็มพื้นที่นี่เลยล่ะครับ อืมถ้าพี่หน้าเบิ่งคักๆก็สิเห็นเนาะครับนี่ดอกกระเจียว <laughs> นี่ก็กำลังแพร่ขึ้นมานี่ ผมปลูกไว้สองปีแล้วล่ะดอกกระเจียวนี่ขณะนั้นมาทางด้านนี้ก็เป็นการปลูกแบบเป็นแปลงเลยเนาะครับกระเจียว แม่บ้านก็ เก็บไป ขาย ประจำอืมกำละสิบบาท บ่คู่กันเด้ครับ <laughs> ไปขายอยู่ตลาดนัดคนซื้อกินดีดีดอกกระเจียว มันหายากครับเดี๋ยวนี้เพราะว่า มันก็เริ่มที่สูญพันธุ์ไปแล้วเนาะครับถ้าเฮาบ่ รักษาบ่อนุรักษ์ไว้จั่งซี้ต่อไปในมื้อข้างหน้านี่โอ้ย เฮาสิบ่เหลือพืชพันธุ์หยังไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเลยครับเฮาก็ต้อง พยายามอนุรักษ์รักษา แนวใดที่มันสิสูญพันธุ์ก็พยายามหามาปลูกไว้เนาะครับอืม ให้มันมีอยู่มีกิน ป่าทางด้านนี้ของผมก็สูงใหญ่หลายเติบแล้ว เมื่อวานแม่บ้านเอาเครื่องมาตัดหญ้าโอ้ยตัดถือต้น พยุงผมต้นหนึ่ง <laughs> เสียดายว่าซั่นโอ้ยจักสิวางใดเนาะมันก็พลาดไปเอ้า ตัดขาดหลายต้นแล้วล่ะครับแม่บ้านแต่ว่าก็โอ้ยจักสิวางใด <laughs> ผู้หักก็หักคือหยังเนี่ยต้นไม้ <laughs> นี่ยางนาแถวนี้ก็ กำลังสวยงามเลย ปลูกไว้สลับกันนะครับการปลูกต้นไม้นี่ สมมุติว่าเราสิปลูกยางนาจั่งซี้เนาะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนี่สิต้องบ่แม่นยางนาเนาะครับ ถ้าเราเป็นพืชแบบเดียวกันสิมาปลูกนำกันเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ใหญ่ช้าเนาะครับนี่ จังข้างหน้าต้น ยางนาผมนี่ก็สิเป็นต้นสัก ปลูกไว้สลับกัน ให้มันเป็นคละคละกันไปเนาะครับบ่ให้มันซ้ำกัน แต่ว่าก็ให้มัน มีหลายๆอย่างในพื้นที่ป่าของเฮานะครับบ่แม่นว่าสิปลูกให้มันเป็นเชิงเดียว บ่ว่าสิเป็น สิปลูก ต้นสักก็สิมีแต่สักอย่างเดียวจั่งซั้น บ่บ่ดีเนาะครับเพราะว่า เฮาบ่ได้ว่าสิมาเฮ็ดในเชิง อุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์เนาะครับเฮาเฮ็ดเพื่อเป็นแหล่งอาหารพาพ่อแม่พี่น้อง มาชมสวน <laughs> สวนป่าไม้ของผม ผม เสียดายอยู่ดอกครับถ้าสมมุติว่าผม เริ่มต้นเร็วกว่านี้จักหน่อยป่าผมคือสิใหญ่กว่านี้ หัวก็สิมา <laughs> สตาร์ท ก็อยาก มีป่าเนาะครับก็อยากให้ทุกคนนี่ ปลูกป่าขึ้น ต่อไปเนี่ยเฮาสิได้อาศัยป่าของเฮาเนาะครับเพราะว่า ป่านี่มันสิเป็นแหล่งอาหารของเฮาในอนาคตข้างหน้านำ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ